อืมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ดึกดึกเดินดื่นนะครับ นอนไม่หลับนะครับ ก็เลยพาท่านผู้ชมมา มาดูว่าไอ้เครื่อง ตัวนี้นะครับ ที่ประกอบกับ ช่างบ๊อบนะครับ เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ทำงาน ของมันไปนะครับทำหน้าที่นะครับ ผมเอามาขุดต้องเอามาขุดบิตคอยดูนะครับ คือจริงๆผมอยากได้คอมนั่นแหละ แต่ก็พอซื้อมาแล้วลองลองขุดบิตคอยนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูดูซิว่าเขาขุดได้ความแรงขนาดไหน นี่ครับ ก็ตอนนี้ขุดได้ ฝั่งนี้ก็คือเรทของมันนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ บาทต่อวันนะครับ ส่วนวัน ตอนนี้ได้ สิบเก้าจุดห้าหนึ่ง บาทนะครับ สะสมได้นะครับ ใช้ เว็บไนท์ เว็บไซต์ NiceHash นะครับ Miner นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองโม ไม่ใช่โมสิเขาเรียกว่าลองเปลี่ยนนะครับ ลองเปลี่ยนเป็น เมนบอร์ดใหม่แล้วก็ ตัวที่ ประสิทธิภาพสูงกว่านี้ดูนะครับว่า เขาจะ ทำงานได้ดีขึ้นแค่ไหนนะครับ ก็ ไม่ได้ที่จะเอามาเป็นอาชีพมาตรงนี้นะครับ คือมีอยู่แล้วก็เอามา ลองดูนะครับ ไม่ได้มีความเก่งด้านไอทีเท่าไหร่นะครับ ก็มีช่างที่เขาแนะนำมานะครับ เพื่อนแนะนำมาด้วย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ติดตามนะครับ ก็อุณหภูมิลืมบอกอุณหภูมิเนาะหกสิบสี่ องศานะครับ ก็จะดูไปเรื่อยๆว่าเขาทำงานเป็นยังไง โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ มาดูเขา พัดลมเขานะครับ นี่ครับ ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ